ดีพี่น้องสวัสดีจ้า
มากินทุเรียนแล้วกันเด้อ
ว้ายกินจังไดบ่ทันได้เป็นนี่อยู่หลังจากที่เฮาหดน้ำต้นไม้มาแล้ว ก็จะพามาเบิ่งดอกทุเรียนจ้า
ยูทูบ
ดอกทุเรียนใกล้ๆมีแล้วหน่วยนึงเขาเอิ้นว่ามีแดวอันนึงบ่นี่จ้า โอ้ยดีใจหลายเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ นี่เฮ็ดจังไดต่อบัดที่นี่พี่น้อง แต่ละมันคือบ่โฟกัสนี่ล่ะกล้อง แต่เด้อเด้อโอ้ยน้องเจ
ยัง
แม่เปียก
ตก
นี่จ้านี่ นี่แห้งหดเบิดมันสิเป็นจังไดนี่ นี่จ้านี่ เห็นบ่ ออกมาจากตรงนี้เลย
วุ่นวุ่นแหลง
นี่ออกมานี่จ้า เบิ่งเขาสิบาน
มันก็ได้กินเลย
เขาจะบานอีกจักหน่อย มีอีกบ่เดี๋ยวให้ชมจ้าให้ชม
โอ้
โอ้ยมีดอกเดียวนึงมี ช่อเดียว
โอ้เขาจะกินได้กินมั้ง
จะได้กินบ่ล่ะ บักไส้ก็ได้เลยอุ้ยมีทางนี้ทางนี้ทางนึงแล้ว มีสองอันจ้า มีสองดอก ผู้ใดหูก็บอกเด้อว่าเฮ็ดจังใดจ้า สิได้กินบ่สิติดหน่วยเฮ็ดบ่ นี่นี่มาแล้วจ้านี่มาแล้ว นี่ มาแล้วนี่นี่ให้เบิ่ง ไกลๆค่ะให้เบิ่งไกลๆค่ะ นี่นี่ อีกประมาณมื้ออื่นบ่มื้ออื่นมื้อฮื้อเขาก็จะ บานเป็นดอกสีเหลืองเดี๋ยวจะมาถ่าย มาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงจ้านี่ นี่ลักษณะเขาเอิ้นว่าอีหยังก็บ่ฮู้ล่ะจ้านี่ เป็นเขาสิเป็นหน่วยนั่นแหมจ้านี่ แต่ว่ามันต้องออกดอกก่อนมันสิบานเอิ้นว่ามันสิบานจ้าตรงนี้ เว้าผิดเว้าถูกต้องขออภัยเด้อผู้ปลูกอันทุเรียน <laughs> เพราะว่าบ่รู้ค่ะ นี่ดีใจแล้วล่ะเห็นซ้ำนี่จ้าดีใจแล้วเห็นซ้ำนี่แต่ว่า เขาสิติดให้บ่ซ้ำนั่นล่ะ นี่เขาก็อายุสามสี่ปีสี่ห้าปีแล้วนี่อันนี้อาจจะเกิดขึ้นมาอีกก็ได้จ้านี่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  นี่ หรือว่าเป็นใบก็บ่รู้นี่จ้าเขาแตกมานำ ตาตาจังสีนี่นี่น้ำจังสีก็มีจ้า เดี๋ยวหาให้เบิ่งอีกก่อนเห็นสองแล้ว อาจจะอยู่น้ำปลายปลาย ก็เป็นได้ เออ อืม ไม่ยังดอกเว้ย นี่ นี่ปลายปลายไปเห็นแล้วเห็นซ้ำนี่แล้วจ้า นี่เบิ่ง เออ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 ได้มากวนดอก สู้กระไดเนาะ เสียงคาน อยู่ไสล่ะ โอ้ย มีส่ำนี้ล่ะจ้า เออ เบิ่งนำใบเขาก็จะมีแต่ปุ๋ยชั้นดีจ้า ปุ๋ยชั้นดี ปุ๋ยชั้นดีเด้อนี่ มีส่ำนี้ล่ะเบิ่ง ปุ๋ยชั้นดีเลยจ้ะจ้ะนี่ อยู่ไสล่ะ มีส่ำนี้ล่ะจ้า มีสองดอก สอง สองดอกนี่ล่ะ ให้เห็นส่ำนี้ล่ะจ้า นี่เขาเห็นส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเขาสิเป็นจั่งใดจ้า รอเบิ่งอีกคลิปหน้านะคะเนาะ ขอบคุณที่รับชมจ้า